ผมยังอยู่ที่เมืองเว้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดเทียนหมู่ นี่เป็นหินอ่อนทั้งก้อนเลยนะทุกคน เนี่ยที่รอยขีดขีดนี่คือมันเป็นธรรมชาติหรือรอยคนมือบอล
ร้อยคนครับ
รอยคนมือบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดายเนาะ สวัสดีนะครับทุกคนผมยังอยู่ที่เมืองเว้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดเทียนหมู่วัดนี้เก่าแก่ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะครับความสำคัญของวัดนี้มีอะไรบ้าง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธใช่ไหมฮะของชาวเมืองเว้ด้วยอ่ะวัดสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันไป คือตรงหน้าวัดอะครับทุกคนเนี่ยคือตรงหน้าวัดเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็วัดเนี่ยจะหันหน้าไปทางแม่น้ำเลย คนมาสักการะบูชาเยอะเลยทุกคนแล้วประติมากรรมเนี่ยการสร้างเนี่ยผมว่าสวยงามมากเลยนะคล้ายๆเหมือนตัวผมเนี่ยไปเที่ยวอยู่ประเทศจีนเพราะประติมากรรมต่างๆเนี่ยศิลปะต่างๆเนี่ยผมว่าจีนเลยล่ะครับจีนเลยแต่ว่านี่ที่นี่เป็นวัดพุทธนะครับทุกคนระฆังทุกคน สวยมาก
มรดกของประเทศเนี่ย
มรดกของประเทศ โอ้ นี่เป็นหินอ่อนทั้งก้อนเลยนะทุกคน เนี่ยที่รอยขีดขีดนี่คือมันเป็นธรรมชาติหรือรอยคนมือบอล
ร้อยคนครับ
รอยคนมือบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดายเนาะอุ้ยแต่สวยมาก
สวยมาก
ข้างบนเนี่ยเป็นภาษาจีนทุกคนโอเคผมอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าคือมันสวยจริงๆมันสวยมาก เนี่ยเป็นเป็นหินอ่อนทั้งแท่งเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยทั้งก้อนเลย เนี่ย แล้วก็มีแท่งแท่งปูนมาวางบนเต่าอีกทีหนึ่ง โอ้โหสวยมากๆไปไปดูที่อื่นต่อไป โอเคครับเที่ยววัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าสวยงามมากครับไม่ไม่ผิดหวังจริงๆวัดนี้สวยจริงๆนะครับก็เอาตรงๆนะไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์มากแต่ถ้ารู้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนได้อ่านแล้วกันนะครับแต่ว่าข้างในบอกตรงๆโคตรสวยเลยแนวศิลปะของจีนเลยแหละวัฒนธรรมของจีนเลยแหละอย่างว่าแหละครับที่นี่เป็นอดีตก็คือเป็นของจีนอยู่แล้วฉะนั้นวัดตรงนี้เนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้เป็นวัดพุทธนะครับก็ทุกคนเข้ามาก็จะกราบไหว้กันเป็นที่นับถือบูชาของคนพุทธที่นี่เลยแหละบรรยากาศสวยเพราะว่าอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยนี่ประมาณบ่ายสองเนี่ยถือว่าไม่ร้อนโอเคงั้นทริปนี้วัดนี้ผมจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วกันโอเคไป